ว้ายสุพรรษาไปแล้วไปหาคุณแม่แล้ว เออ โอ้ไปถูพี่มงคลก่อนเลยสุพรรษาเนี่ย
ไม่มีไฟ
เออไปหาคุณแม่แล้ว
ไปอยู่ตรงกลางครับ
เป็นยังไงครับเมื่อสุพรรษาได้เจอคุณแม่ อ่าฮะสุพรรษา สุพรรษามาอ้อนใครนี่
พอเล่นดิน
เห็นไหม โอ้สุพรรษาเล่นดิน
อาบน้ำให้ใหม่ๆเลย
คุณพ่ออาบน้ำมาอย่างดี ไม่เอาลูกไม่เอาสิคะโอ้
เอา ดินใส่หัวเลยครับ
ไม่เอาค่ะไม่เอา แหม ลิงเนี่ย กินยาก็กินดีๆสิคะ สวัสดีครับอยู่กับเรานะครับโอ้ยดีไหม มานี่ ในช่อง Family SRITHAPTHAI นะครับผม วันนี้เราจะมาฝึกขี่สุพรรษาหน่อยนะครับ
ช่วงนี้ก็พี่ฟิล์มไม่อยู่นะครับ
ครับผม
พรุ่งนี้ก็จะไปรับมาใช่ไหม
ครับว่าอย่างนั้นแหละครับ
เพราะว่าพรุ่งนี้ก็มีงานแห่อยู่ที่บ้านด้วยครับ
ครับผม ก็เลยมาปล่อยสุพรรษามาเดินเล่นแล้วก็จะมาให้ น้องฟูจิเขาขึ้นขี่เลยเนาะ
ครับ
จะได้เก่ง เอาลูกมา แต่ว่าตอนนี้น้องฟูจิพร้อมหรือยังครับ
พร้อมแล้วครับ
พร้อมแล้วก็เรามาเริ่มขี่กันเลยขี่ใกล้ๆก่อนครับ มา ไปเลยครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
เอ้า ไปไปไป
เฮ้
เอ้า
อย่าเล่นดินอย่าเล่นดินลูกอย่าเล่นดิน ตั้งลำหันหน้ามาใหม่ลูกหันหน้ามาใหม่ เออ ให้น้องนั่งลง
เอ้าลงลงลง ลงตันลงลง ลงลงลง
เออนั่งลงดีๆเหรอ
เออลงเอ้า
โอ้โหสุพรรษาเชื่อฟังมากครับผม
ไปลุกขึ้น เอ้า
อ้าวขี่ไปเลยครับทางบ้านตะสุม ไปแล้วสุพรรษา เด็กสาวขี้งอน ให้พี่จิขี่หน่อยลูกขี่หน่อยฝึกขี่หน่อย จะได้เก่งๆนะลูกนะ เชื่อฟังดีครับ เดินดุมๆไปเลย
เวลาไม่มีพี่ฟิล์มก็ขี่นี่เลยครับ
ครับผม ขี่ไปถึงบ้านตาสุม เราค่อยขี่กลับบ้านพอดีแหละค่ำพอดี กินข้าวเย็น โอ้โหครับสุพรรษาก็เก่งไม่เบานะครับนี่เนาะ
ครับเดินหนึ่งมากเลย
เฮ้อ แจ๋วแจ๋วสุพรรษาลูก
อย่าเล่นดิน
สุพรรษาเจอดินโดนฝนนะครับผม โกยดินใส่หลังเลย น่ารักมากเราเคยเห็นแต่สุพรรษาวิ่ง ตามพี่ฟิล์มนะครับวันนี้สุพรรษาให้พี่จิขี่หลังด้วย เป็นการฝึกด้วยนะฮะ อ้าวโอ้โห นิ่งมากเลยสุพรรษาเนี่ยเก่งจังเลยลูกฮะ ทำไมหนูเก่งอย่างนี้
เก่งทุกเรื่อง
วิ่งตามพี่ฟิล์มก็น่ารักให้พี่จิขี่หลังด้วย เจ๋วไปเลยวันหลังให้พี่จิขี่ไปโรงเรียนนะลูกนะ มาแล้วนั่นแน่สีนินมาแล้ว ขาประจำ เดินไปถึงแถวแทงประปาก็ เดินกลับแล้วลูก ตบน้องหน่อย เดี๋ยวคุณพ่อเดินเป็นเพื่อนด้วย เก่งเก่งเก่งตบไปเรื่อยลูกตบไปเรื่อย น้องจะได้เก่ง
เก่งเก่งเก่ง
เห็นไหมขาประจำออกมากันเยอะเลย
โอ้ข้างล่าง
ไม่ต้องบอกก็รู้เดินมาลัดแล้ว
นี่
เก่ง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 
โอ้ย
โอ้เริ่มเก่งแล้วครับเอ้า คันคันคันอาบน้ำมาใหม่คัน ตบตบ จำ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  จำ ขี่ไปลูกขี่ไป ขี่วนกลับตัวนี้แหละ ไปอีกข้างหน้าอีก อ้าวค่อยๆวนมา น้องเริ่มเก่งขึ้นทุกวันแล้วครับผม เพราะว่า น้องเริ่มโตนะครับก็เริ่มเก่งเริ่ม ที่จะรู้ว่าอะไรเป็นอะไรนะครับผม จังหวะที่วิ่งตามพี่ฟิล์มก็วิ่งนะครับ จังหวะจะให้ขี่ก็ขี่ได้นะครับผม <laughs> รู้สึกว่าน้องจะเล่นดินตลอดทางเลยเพราะว่า ตัวเปียกนะครับ อาบน้ำคุณพ่ออาบน้ำขัดตัวให้ พอมาเจอดินที่โดนน้ำฝนนะครับผม เนี่ยดินอย่างนี้ น้องก็โกยดิน เอามาลูกมากลับบ้าน กลับบ้านกลับบ้าน เก่งละสุพรรษาเก่งละ หลบรถหน่อยหลบรถหน่อย เออ
เออ
ฮ่าพี่จิ เป่าลมใส่พี่จิแล้ว
เออ
ไหนคุณพ่อดูหน้าหน่อยทำไมเก่งจังเลย ว้ายเก่ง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  ดูทำตาแป๊วทำตาแป๊วด้วย
เอา กินหญ้าหน่อยไหม
เก่ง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 
เอา กินหญ้าก่อน
เก่งจังเลยไหน
โอ้ย
เออเก่งเก่งเก่งดูตาดูทำตาสิ
เออ โอ้ย แม่
อ่ะ
โอ้ย
คอยสุพรรษาเบาลูกเบา
เออ
หนีบคอน้องไว้ตบตบไปเรื่อยๆเออ
โอ้ย
อ้าวเดินมาแล้วสุพรรษาเก่งจังเลย
โอ้ยเออ เก่งเก่งเก่ง
ให้พี่จิขี่หลังด้วย เก่งมากเก่งมากสุพรรษา
โอ้ย โอ้ย เออ
เก่งจังเลย ดูทำตา
เออ
เก่งแล้วสุพรรษานี่ ให้พี่จิขี่หลังก็ได้
เก่งมากเลย เออ
เดินแบบสบายใจไปเลยครับสุพรรษานี่
โอ้ยเออ
กินหญ้าก่อนลูกกินหญ้าหน่อย
หอมแล้วหอมเอ้ย
เออ ถอนหญ้าด้วยลูกถอนหญ้าด้วยเออมัมมัมมัมเออ กินหญ้าไปด้วย
มัมมัม มัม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 
มัมมัมหญ้าไปด้วยเออ
โอ้ยเออ เอ๊ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ได้เจอพี่ฟิล์มแล้ว
เดินมาใกล้ๆเขาก็มี
เก่งจังเลยหนูสาเนี่ย
เออ
น่ารักด้วย ให้พี่จิขี่หลัง
เออ
ฝึกขี่บ่อยๆนะจิ
ครับ
จะได้เก่ง
ได้เก่งเหมือนบารมี
ครับ
บารมีนี่ขี่เป็นแล้วครับ เอ๊ะ
เดินน่ารักมากครับสุพรรษา
โอ้ยเออ
เดิน เรื่อยๆนะครับ ไม่รีบร้อน
จะได้เก่ง
ขี่ อะไรนี่ หายใจมาตั้งนานแล้วฮ่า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 นี่แหละ แพนด้า กินหญ้าหน่อยกินหญ้าหน่อย ว้ายอ่อนอะไรอีกเมื่อกี้ อ่อนอะไรคะ อ่อนอะไร โอ้อยากลงอยากลงเอานั่งลงเร็ว ลงเดินแล้วเอาวิ่งวิ่งวิ่งหน่อย
ดูกันครับ
เอานั่งลงนั่งลง
ไปลงที่อื่นครับตรงนี้มัน
นั่นแหละตรงนั้นแหละ
เอา
นั่งลงนั่งลง
นั่งลง
นั่งลงนั่งลงให้ดี นั่งลงให้พี่จีลงด้วย
นั่งลงดี
นั่งลงให้ดี ลุกขึ้นดีๆลุกมาอยากลุกพี่จี ไม่อยากลุกไม่อยากลุกอยากเล่นอยากเล่น อยากเล่น
เอา
น่ารักมากเลยอ่ะวิ่งหน่อยวิ่งหน่อย
นี่มา
อ่ะวิ่งเร็ว ไปบ้านไปบ้านเอา ว้ายเล่นดินใหญ่เลย ไปแล้ววิ่งตามพี่จิแล้วไป สุพรรษา ไปบ้านนะลูกไปบ้านเด้อค่ำแล้ว โอ้โหฟรีสไตล์เลยครับ เล่นดินเลยทีนี้ พี่จิพาวิ่งแล้วอ้าววิ่งถึงต้นไม้ข้างหน้าก็กลับมาได้ลูกค่ำแล้วไปแล้วสุพรรษา พี่จีหมอบ
นี่เร็วมานี่มานี่
มากลับคืน
เอา
กลับมาลูกสุพรรษามาลูกมา สามาเร็ว
มา
สากลับบ้านลูกกลับบ้าน พี่จิอยากกินหญ้าอยากเล่น อยากเล่นต่อ
มาเร็วมา
โอ้พี่มงคลก็มาแล้วเดี๋ยวรอก่อนรอก่อน โอ้
เอ๊ะไม่เรียนทำไม
พี่มงคลมาแล้วนุ่น อ้าวมาแล้วมาแล้ว พี่มงคลมาแล้ว โอ้พี่มงคลพาแม่กำไลเดินเที่ยว ว้าวสุดยอดไปเลย มาสุพรรษามา มาหาคุณแม่แล้วสุพรรษา ไปหาคุณแม่เด้อ ไปหาคุณแม่เลย ว้ายสุพรรษาไปแล้วไปหาคุณแม่แล้ว โอ้ไปถูพี่มงคลก่อนเลยสุพรรษาเนี่ย ไปหาคุณแม่แล้ว
ไปอยู่ตรงกลางครับ
เป็นยังไงครับเมื่อสุพรรษาได้เจอคุณแม่ ครอบครัวสุขสันต์ครับ โอ้ไปลอดท้องพี่มงคลใหญ่เลย โอ้โหท้องฟ้า สวยงามสดใส เอาหลบรถก่อนหลบรถก่อนสุพรรษา หลบรถก่อนค่ะ มีเสียงด้วย มีเสียงดีใจด้วย
โยกมา
โอ้โห ดีใจคุณแม่คุณแม่ขา สุพรรษาดีใจ โอเคนะครับค่ำแล้วครับผม วันนี้ ก็ให้รับชมกันเพียงแค่นี้นะครับอ้าวฝากอะไรครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ
ในช่อง
Family SRITHAPTHAI นะครับ
และช่องอะไรครับ
แล้วก็ช่อง ฟูจิ Channel นะครับ
ครับวันนี้ก็ต้องขอตัว bye bye ท่านผู้ชมไว้เพียงแค่นี้นะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สวัสดี
สีนินสีนิน สีนินเข้ากล้องหน่อย
สวัสดีครับเร็วซีนี่สวัสดีครับเร็ว
เข้ากล้องเข้ากล้องสีนินเหนือ <laughs> สีนินสีนิน ฮีโร่ฮีโร่ แพนด้า แพนด้าแพนด้าแพนด้ามาแพนด้ามา bye bye ครับ